นะคะ
ค่ะ
น้ำมันเมื่อคืนนี้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่ามีการปรับขึ้นมาถึง สอง เหรียญกว่าๆทั้ง สอง ตลาดนะคะ เรื่องราวตรงนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณพรพิมานศรีสัตบุษย์ซึ่งเป็นฝ่ายวิเคราะห์และวางแผนของบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณธรดาคุณจิรายุค่ะ
ค่ะนะคะสำหรับสถานการณ์ราคาน้ำมันรู้สึกว่าจะซึมซับนะคะเรื่องของปัจจัยรัสเซียแล้วก็ยูเครนอย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะคุณพรพิมานคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ทั้งเวสต์เท็กซัสแล้วก็ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ก็ปรับเพิ่มขึ้นไปกว่า สอง เหรียญทีเดียวค่ะ
ค่ะ
โดยหลักๆเนี่ยก็เป็นสาเหตุจากในเรื่องของความตึงเครียดในเรื่องของยูเครนกับรัสเซียเป็นหลักเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆรัสเซียเนี่ยถือว่าเป็นผู้ผลิตน้ำมันเนี่ยใหญ่เป็นอันดับที่สองในโลกนะคะรองจากซาอุดิอาระเบียเอง
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้นับในกลุ่มโอเปกแล้วจริงๆรัสเซียเนี่ยผลิตน้ำมันเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะแล้วก็ส่งออกอยู่ที่ประมาณ หกจุดสี่ ล้านบาร์เรลต่อวัน ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยจริงๆรัสเซียเนี่ยยังเป็นผู้ผลิตก๊าซธรรมชาติรายใหญ่อันดับหนึ่งของโลกด้วย แล้วก็หนึ่งในสี่ของการส่งออกของรัสเซียทั้งหมดเนี่ยก็ไปทางยุโรปนะคะซึ่งก็ผ่านทางด้านของยูเครนเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
จะมีท่อสำหรับทั้งน้ำมันแล้วก็แก๊สธรรมชาติเนี่ยผ่านจากทางด้านรัสเซียผ่านยูเครนเพื่อที่จะเข้ายุโรปเนี่ยเยอะมากๆ ก็เลยทำให้ตลาดน้ำมันเนี่ยซึมซับในเรื่องของยูเครนรัสเซียแบบว่าเต็มที่เลยนะคะ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าการส่งออกน้ำมันหรือว่าแก๊สธรรมชาติของรัสเซียไปยังยุโรปเนี่ยขาดหายไปจริงๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดวิกฤตทางด้านของแก๊สในประเทศในแถบฝั่งยุโรปได้เลยอะค่ะ
ค่ะเราประเมินสถานการณ์ของยูเครนแล้วก็รัสเซียยังไงบ้างคะคุณพรพิมานเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของทางชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐเองเนี่ยก็เหมือนจะมีความเคลื่อนไหวด้วยเหมือนกันสถานการณ์จะ ส่งผลต่อราคาน้ำมันระยะสั้นๆหรือว่าจะเป็นระยะยาวได้เหมือนกันนะคะ
ในมุมมองของทางไทยออยล์นะคะ เราก็มองว่าสถานการณ์ในรัสเซียเองเนี่ยจริงๆรัสเซียเขาก็ออกตัวว่าเขายังไม่ได้อยากจะมาทำสงครามกับยูเครนแต่อย่างใดนะคะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่า
ค่ะ
แค่อยากจะมารักษาความสงบเรียบร้อยของ facility ต่างๆเรื่องของท่อถังท่าในการส่งออกน้ำมันหรือแก๊สนะคะรวมถึงดูแลประชาชนที่อยู่ตามบริเวณชายแดนเขาก็กล่าวไว้อย่างนั้นนะคะ ก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่ายังไม่มีทางฝั่งของนาโต้หรือทางฝั่งชาติตะวันตกอื่นๆเนี่ยเข้ามาแทรกแซงหรือเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยเราก็มองว่าเหตุการณ์เนี่ยไม่น่าจะ
ค่ะ
ตึงเครียดไปในระยะเวลาที่นานมากนะแต่ว่าก็ต้องจับตาดูท่าทีของนาโต้หรือว่าทางด้านสหรัฐด้วยถ้าเกิดว่าว่าเขาจะมีมุมมองอย่างไรค่ะ
ค่ะสำหรับค่าการตลาดบ้านเราน่าเป็นห่วงไหมคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ราคาน้ำมันดิบปรับขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าค่าการตลาดของเราเนี่ยต่ำกว่าบาทห้าสิบมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มน่าห่วงนิดๆนะคะเพราะว่ากลับมาในระดับประมาณหนึ่งบาทสามสิบบาทยี่สิบมาเป็นเวลาเกือบสัปดาห์แล้วนะคะแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ตลาดสิงคโปร์เองเนี่ยค่อนข้างที่จะซบเซานะคะราคาหน้าปั๊มบ้านเราเนี่ยก็เลยยังไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นหรือว่าอะไรแต่ว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของรัสเซียเองยูเครนเองที่ทำให้ราคาน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นก็เลยส่งผลให้ทางด้านราคาน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะคะก็อาจจะมีความเสี่ยงที่หน้าปั๊มบ้านเราเนี่ยอาจจะทางด้านของรัฐบาลอาจจะพิจารณาการปรับเพิ่มขึ้นก็ได้ค่ะในระยะสั้นๆนี้ค่ะ
ค่ะได้ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะคุณพรพิมานค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหันมาเจอหน้าคุณเจี๊ยบก็ต้อง
ทำไมคะ
พูดเป็นคำเดียวกันเลยนะคะว่าเติมน้ำมันเต็มถังปลอดภัยที่